วันนี้เรามาทำเมนูผัดเผ็ดไก่หลงในดงมะเขือกันนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ
คุยเลย
อันนี้เป็นเครื่องพริกแกงที่เราจะตำกันเองนะคะ เราก็จะมีเครื่องนะ มีตะไคร้ค่ะ มีข่านะคะ แล้วก็หอมหัวแดง อันนี้กระเทียม อันนี้พริกค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูด
อ่ะ
มาเริ่มตำพริกแกงกันเลย อันนี้คือตะไคร้ อันนี้มีข่า ใส่ลง
อ่ะ
อันนี้หอมแดง ใส่
อืม
อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมใส่ลงไปเลย อันนี้ส่วนนี้จะเป็นพริกแห้ง ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาตำกัน เราจะมาตำกันเลย มันจะพริก
เอาเลย
ไอ้ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ใครกินรสจัดจ้านขนาดไหนก็ใส่ตามชอบตามใจชอบเลยค่ะ พอเราพริกแกงเราจะได้ที่แล้ว เราก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ เพื่อการเพิ่มรสชาติให้หอม เราก็จะตำกันต่อไปค่ะ
อ่ะเริ่ม
เป็นยังไงคะหน้าตาพริกของเราเสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ ไป นี่เป็นมะเขือนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้เราจะไปปรุงรสกันเลยค่ะมะเขือนี่เราจะใช้ครึ่งแบบมะเขือกระเทินครึ่งอ่อนครึ่งแก่ค่ะ
อ่ะ สาม
ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ
พูดเลยอ่ะ
พริกแกงที่เราปรุงตามกันเองเลย คั่วลงไปให้เราจะคั่วให้หอมก่อนนะ คั่วลงไปเลยคั่วให้หอม ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เราก็จะใส่ อกไก่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห หอมจังเลย <coughs> ที่ตรงนี้ล่ะครับ ช็อตเด็ดคือน้ำล้างครก ของเรานี่แหละ สุกก่อนใส่น้ำลงไปได้ ใส่น้ำลงไปเลย ตอนนี้กำลังเดือดได้ที่เลย เราก็เคี่ยวกันนะคะ แล้วแต่ความชอบชอบเค็มชอบใส่น้ำปลาลงไปค่ะ นิดหน่อย ไก่เริ่มสุกแล้วนี้เราใส่มะเขือลงไปด้วยค่ะ มะเขือ นี่จะเป็นมะเขือพวง ใส่ให้คนให้เข้า กัน
สาม
ตอนนี้เราตั้งกระทะไว้ให้ไก่มันสุกก่อนนะคะมะเขือสุกก่อน เริ่มสุกแล้วเราก็จะโรย ข่าที่เราซอยไว้ แถมด้วยตะไคร้ที่เราซอยไว้เพื่อเริ่มรสชาติให้หอม นี่จะเป็นใบมะกรูดซอย ลงไปเลย แล้วก็จะคน อ่าอันนี้ได้ที่แล้วนะ อันนี้เราสุกได้ที่แล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วเราก็จะมาโรยใบโหระพาเลยเพื่อเพิ่ม รสชาติให้หอมน่ารับประทานมากขึ้น แล้วก็คนให้มันสลดนะคะใบโหระพาสลดแล้วเราก็จะตักใส่จานรับประทานกันได้เลย อันนี้สุกอ่าเสร็จแล้วสุกแล้วรับประทานได้เราตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะน่ารับประทานมากทานกับข้าวสวยร้อนๆอิ่มด้วยอร่อยดีค่ะ
สองสาม
อันนี้เสร็จกันแล้วนะคะเมนูผัดเผ็ดไก่หลงในดงมะเขือค่ะน่ารับประทานมากทานกับข้าวสวยร้อนๆกินได้อร่อยดีลองทำกันดูนะคะ ติดขาแม่ซะละ
สองสาม